ท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่ <coughs> น้องผู้ชมทางบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้แอดเองนำภาพแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสู้ขู่สู้คนครับ มาตามตัวเลขแนวทางของพระธุดงค์สิบแปดล้าน ประจำงวดวันที่สิบหกเอ้ยวันที่หนึ่งกันยาพี่น้อง วันที่หนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาจะไปตามกัน ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง ส่วนแนวทางของเพื่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดที่แล้วเข้าเลขวิ่ง แต่ว่าแนวทางจับคู่หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็โดนแล้วเนาะ จะเข้ามันดีกับหลายงวดละงวดก้อนจะเข้างวดว่างหันกันเลยหลุดไปแนวเป็นธรรมดาถ้าแนวทางไม่เข้าไม่หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นแนวทางให้อยู่ พี่น้องกับไปใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นนำ เอฟ ซี มักของเพิ่นกันทั้งเอาน้ำเพิ่นบ่มักกับผ่านรูปแบบแนวทาง งวดวันที่หนึ่งสิออกมารูปแบบใดก่อนจะชมคลิปนี้ไปพี่น้องตามทีมงานเข้าไปครับก่อนจะชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกระดิ่งติ๊งๆไว้น้ำแน่ไปเอาไปกราบนมัสการพระธุดงค์สิบแปดล้านน้ำกันครับ เด็กวิ่งพระรู้จักจ้ะ เอา กราบนมัสการหลวงพ่ออาจารย์ผู้บาพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ไปละ อันนี้คือสุดเต็ม ตัวนั้นสุดสุดตัด ใช่ไหม
มีทั้งมีทั้งชุดตัดมีทั้งชุดเต็มอ่ะพระอาจารย์
นี่แมน ที่วงไว้หันขึ้น เน้น
ชุดเน้น อืม
ที่วงไว้
ครับผม
ตัดออกมาแล้วเหลือเหลืออย่างละสี่คู่
ครับ
นี่คือชุดเต็มเต็มเมื่อสุดโต
ครับ ชุดเต็มเต็มบัสสุโตคนละ ก็คือชุดเต็ม
มีหอดตัวกัน
นี่หอดตัวกันคนเขียนรายละเอียดไปให้อย่างดีพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะลอกลงให้อีกทีนึง <coughs> แต่ว่าแนวทางของหลวงปู่ว่าต้องหันเขาเลยวิ่งแล้วหลวงปู่เนาะ
แมน
เลยวิ่งมันโดนแล้วพี่น้อง
รุด
แนวทางของเพิ่นเขาแน่รุดแน่เป็นธรรมดา แนวทางกับมีเขาไม่รู้ว่าบางหันกับเขาเล่นวิ่ง บ่ค่อยรู้ตั้งแต่เรียนเลยวิ่งนะอาจารย์เนาะ
นี่งวดวงยาเนี่ย ห้าเจ็ดออกหกเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ดก็ออกหกเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดสอง เจ็ดสองออกแปดสอง
ครับ
ยังละแต้ม
นี่ว่าทหารเนาะ
นี่นะเออนี่งวดวงยาเนี่ย
ครับผม
ที่กิ่งเจ็ดหกมันมีอยู่ที่บ่ได้เอาขึ้นมา คือตัดออกมาแล้วมันบ่มักตัวใดบ่มักตัดออกนะ
อ๋อ
เจ็ดหกเจ็ดหกมันบ่มักก็เลยตัดออก
แต่ว่ามีเจ็ดหกอยู่มาอาจารย์สูตร
นี่ชุดเต็มเต็มเมื่อสุดตัวก็ยังชุดนี่
ครับ
มันหลังหลายโพดอัตโนมัติเลยตัดออกได้แค่นี้
อืม
อย่างละสี่คู่กันกับงวดบางอย่างทุกงวดนี้
ครับ
งวดนี้ก็สี่คู่งวดนี้ก็สี่คู่ มันก็สี่คู่กัน
อืม
อันนี้เลยใส่ให้ชุดเต็มไปนำถ้ามันเข้าชุดเต็ม
ครับ
เดี๋ยว มันบ่เข้าจังว่ากันไม่งวดนะ
ชุดเต็มพี่น้อง เอฟ ซี ตัวท่านเนี่ยมาเบิ่งชุดเต็มครับพี่น้อง
พอดีเห็นอยู่ดอกเนาะ
มีเห็นด้วยครับอาจารย์เดี๋ยวผม นี่น้อยหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่พี่น้องบัดนี้ชุดเต็ม
ติ่งไว้จักหน่อยคนลง
มันล่มพี่น้องโอ้เปิดพัดลมตัวบัดใด ชุดเต็มครับพี่น้องหลักเป็นหลักเอาง่ายๆว่าหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดหลักไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้ไปซื้อเบิดทุกตัวปานนั้น พี่น้องมักตัวใดก็จังไปจับหาเอา คือแนวทางของหลวงปู่หลักแปดก็จะมีเป็นศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เอ่อแปดห้าแปดหก หลักแปดก็จะเป็นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้า <coughs> นี่คือหลักมัน ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้มากหลักนี่ มันต้องอยู่ในตัวเบ้งว่องของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เน้นให้เลยว่าหลักแปดก็ต้องเป็นตัวนี้ หลักสองก็ต้องเป็นตัวนี้
อันนี้วงผิดอันนี้ วงที่วงก็สิเขียนไปนำ
อ๋อครับผม นี่พี่น้องเป็นหลักหลักของเพิ่นสูตรเต็มของเพิ่นคือเป็นแนวนี้ แยก แยก ระวังหลักสองหลักแปดหลักศูนย์ มีเหลืออยู่วันนี้มีอยู่สามหลัก พี่น้องมาตัวใดเนาะหลวงปู่เนาะไปพิจารณาเอาหลวงปู่เนาะ เพราะว่าหลวงปู่เป็นแนวทางให้เลยเด้อพี่น้อง ส่วนหลัก นี่ครับพี่น้องตัวเน้นมานี่
เหลือแปดคู่
นี่
เหลือสิบสองคู่
เห็นบอกพี่น้องก็ล้อเหลือคอรอคือเก่าหลวนี่เอา นี่พี่น้องบัดนี้ก็จะเป็นนี่เป็นชุดเน้น นี่อึ๊บ นี่เป็นชุดเน้นพี่น้องบัดนี้ นี่คอรออยู่บัดนี้ ชุดเน้นหลักแปดหลวงปู่เป็นเน้นไปให้ที่แปดสามแปดหก หลักสองก็จะเน้นที่ให้สองหนึ่งและสองห้า หลักศูนย์หลวงปู่เป็นเน้นให้ที่ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ด ส่วนตัวเด่นตัวร่องก็ยังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เด่นแปด กับสอง สองตัวร่อง
ลองศูนย์ ลองศูนย์
ร่องศูนย์ ส่วนตัวศูนย์เป็นตัวร่องเด่นแปดกับสองศูนย์เป็นตัวร่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่น ตัดออกมาแล้วก็เหลือบ่หลายตัวแต่ว่าต้องเชื่อหลายคนแล้วคนจะเห็นหลักมันจะเสีย เป็นสูตร บ่กี่ตัวเนาะหลวงปู่เนาะตัดออกมาแล้วเนาะ ก็จะเหลือ
คือ ไผบ่มักซุมตัวตัดนั่นไปเอาชุดเต็ม
ครับ
แต่ชุดเต็มลอกชุดเต็มใหม่
อืม
ให้เอาไปลอกใหม่ก็ได้
พี่น้องไปตัดเอาก็ได้
อือไปลอกไปตัดเอา
นี่ครับพี่น้อง
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้น
เอาตัวได้ที่สุดขนาดหลวงปู่เพิ่นมา
เอฟซี เพิ่นให้โยญาติโยมเพิ่นตัดเอาเอง
ไปตัดเอาเอง
นี่คันมีเลขกำลังวันมาใส่เนี่ยเลขสามตัวเนี่ย
ครับ
ไผมีเลขกำลังวัน ถือหมดเลย ทั้งสามตัว
อืม
บ่บางอย่างนี่ บ่มีเลขกำลังวันเบิ่ง
ครับ
แล้วก็บ่ได้ถามครูบาอาจารย์เพิ่น
อืม ซึ่งเพิ่นเตรียมงานหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพระอาจารย์ว่ามั้งครับเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาคือทั้งถวายเทียนแน่นั่นนี่แน่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ค่อยว่าง ซึ่ง ในทางของเพิ่น วันนี้ เด่นแปดที่
ส่วนมากตัวร่องมันสิออก <laughs> เห็นมองยางตัวร่องออกข้างล่างข้างบนเลยตัววิ่ง
งวดมาหันมาทั้งมา
ตัววิ่งเลขวิ่งน่ะ
เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง
เออ อันเลขเจ็ดเนี่ย
อืม
วิ่งเจ็ด มีเลขสามตัวเขาเลขวิ่งอ่ะคือกันกับงวดบางอย่างนี่ แต่อันที่บ่จับใส่กันเพราะว่าเลขคู่มันบ่ค่อยมานำกัน
ครับ เอาง่ายๆว่าพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มักเลขจับคู่เอาเลขไปวิ่งบ่เคยหลุดนะพระอาจารย์เนาะ
มีงวดบางอย่างมีหามีเก้ามีเจ็ดมันเข้าเจ็ดเขาล่างเขาบนเลย
อืม ครับ
เพราะว่าเลขวิ่งเขาเอาสามตัวตัวบนสองตัวล่าง
ครับ ครับ
เอาสองอย่างเท่านั้น
ครับ
อันสามตัวท้ายเขาบ่เอาเด้เขาเอาสองตัวล่าง
บ่เอาอะไรนะ ครับ
กับสามตัวบน
อืม
เลขวิ่ง
นี่ครับพี่น้อง วันนี้แปดกับสองกับศูนย์
วิ่งได้เลยบ่ขาดทุน
โอ้เลขวิ่งมาตรงกันครับพอจะเอียงเลยพี่น้อง เลขวิ่งตรงกัน วิ่งแปดวิ่งสองวิ่งศูนย์เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะไปพิจารณาเอาหลวงปู่เป็นแนวทางให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หาโชคหาหมาน หลวงปู่เป็นก็ยังตั้งปณิธานไว้อยู่ว่าจักมือต้องดังเห็นไหม เพราะว่าเพิ่นเขาออกมานี่ก็ว่ามันน้อยๆงวดลดกับ สองงวด
งวดบางยากับงวดมันอันงวดแปดสองเอ่อเจ็ดสอง
ครับ
กับสามศูนย์นั่นล่ะหลุด
ครับเพราะว่าเขามาเป็นปี อามิโชมิมาสนอกว่าเพิ่นหลวงปู่เพิ่นเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี
ผู้อื่นเขาเจ้าคือหลุดดูเขาเจ้าก็ยังไปตามกันอยู่ซั่นดอก
แม่นครับ วันนี้ก็ตามคือเรา เอฟ ซี ผมไปตามหลวงปู่นี่เด้อแอดมาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อถือว่าแอดมาฮอดจอดถึงแล้ว แนวทางครับพี่น้อง ก็กราบนมัสการหลวงปู่เป็นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นเป็นโชคเป็นหมานให้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักได้พี่น้องเด้อหลักมันเด้อเพิ่นว่าสินะ หลักแปดก็จะมีแปดสามกับแปดหกส่วนท่านใดมักหลักสองก็จะเป็นสองห้าเอ้สองหนึ่งสองห้า หลักศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าท่านใดมักสูตรเต็มไปตัดเอากันนะแอดมาสั่นเอาหลักมันก็คือแปดสองศูนย์พี่น้องไปตัดเอา เอาหลักเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นก็บ่เคยหลุดเนาะ เอาหาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องแอดเองกับหลวงปู่สิริลาไปก่อนครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ